สวัสดีครับเด็กๆวันนี้มาพบกับครูตุ้ยอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องตัวเราอีกนะครับ วันนี้นะครับเป็นเรื่องประสาทสัมผัสทั้ง 5 ให้เด็กๆลองฟังเพลงดูนะครับไป
รู้รสต้องชิมด้วยลิ้น จมูกดมกลิ่นชื่นใจจริงเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หายไปไหนเอ่ยใช้ตาหาดู สิ่งของก็ต้องลองคลำสองมือขยำไม่ลองไม่รู้ ใช้สัมผัสทั้งห้าดู
ใช้สัมผัสทั้งหาดู
ตาลิ้นจมูกหูมือคลำมือคลำ
เพลงก็จบไปแล้วนะครับเด็กๆเป็นไงครับสนุกไหมครับอย่าลืมนะครับ ตา ลิ้นจมูกหูมือคลำมือคลำนะครับอย่าลืมนะครับ เรามาดูการบ้านของเรานะครับวันนี้มีการบ้านอะไรนะครับเปิดหนังสือนะครับเล่มตัวเราหน้าที่5นะครับ เราจะมาทำการบ้านนะครับโดยการเขียนรอยปะนะครับและเสร็จแล้วก็ลากเส้นนะครับโยงไปหาอวัยวะต่างๆนั้นให้ถูกต้อง เมื่อเด็กๆทำการบ้านเสร็จแล้วนะครับให้ถ่ายรูปส่งมาให้ครูตุ้ยดูด้วยนะครับแล้วครูตุ้ยจะตรวจให้ทางไลน์นะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย